Isuzu D-Max นะคะ 1.9 DDI S ปี 21 ไมล์ 21,000 คันนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็น rare item มาก ๆ ค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นแคปออโต้และที่สำคัญนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่รับชมนะคะทางช่อง YouTube ค่ะ รถมือ 2 ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้อยู่กันที่เดิมเลยค่ะ ที่เต็นท์รถยนต์มือ 2 ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์หากวันนี้นะคะ คุณกำลังมองหารถกระบะแคปออโต้ค่ะ แบรนด์ยอดนิยมในบ้านเราอย่างเช่นเจ้าตัว Isuzu แบบนี้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแคปออโต้ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณไปออกป้ายแดงคุณอาจจะต้องรอประมาณ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนอะไรก็แล้วแต่ไม่มั่นใจแล้วแต่ที่ค่ะ และที่สำคัญคุณต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะอย่างต่ำๆเลยเนี่ย10,000ถึง20,000เพื่อที่จะออกรถมาได้1คัน และถ้าคุณใช้เงินดาวน์น้อยลงแน่นอนค่ะ ดอกเบี้ยคุณจะเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายเลยแต่วันนี้ค่ะพอมีกระบะแคปออโต้อย่างเจ้าคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max 1.9 DDI ตัว S ปี 21 กับเลขไมล์แค่ 21,000 และชุดแต่งครบๆแบบนี้ และที่สำคัญนะคะคันนี้ออกรถ0 บาทกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยเริ่มต้นที่ 2.59 ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือหน้าตานะคะของเจ้าตัว Isuzu D-Max 1.9 DDI ตัว S ค่ะ ก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็เป็น standard มาตรฐานตามสไตล์ Isuzu นะคะ เป็นแบรนด์ที่มียอดขายในรถกระบะอันดับหนึ่งในบ้านเราเลย เพราะฉะนั้นใครได้ไปรับรองว่าคุ้มอย่างแน่นอนค่ะ และอันนี้เนี่ยก็มีในส่วนของสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Racing Sport Performance นะคะ D-Max Auto นั่นเองค่ะ D-Max Motor เนาะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีนะคะในส่วนของไฟนะที่เป็นไฟเลี้ยวไฟอะไรอย่างนี้นะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ แล้วสีนี้เป็นสีเทาค่ะนะเป็นอีกสีหนึ่งที่ดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญก็เป็นสีหนึ่งที่แต่งยังไงก็ดูสวยงามนั่นเองค่ะ บอดี้เดิมๆแท้ 100%รถปี 21 ค่ะทุกคนนะคะ และสำหรับคันนี้เนี่ยก็มีแม็กไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะแล้วก็พร้อมกับยางของ Bridgestone นะคะแบบนี้เนาะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ถ้าทุกคนไปออกป้ายแดงทุกคนจะได้เป็นล้อที่เป็นล้อกระทะนะคะ ฝาครอบนั่นเองค่ะ และสัญลักษณ์ Highlander อันนี้เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเป็นนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ ก็คือเป็นอันนี้คือตกแต่งเพิ่มเติมเนาะนะคะเป็นสัญลักษณ์ Highlander อันนี้คือตกแต่งเพิ่มเติมนะคะให้เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ก็ดูตัดกับสีรถดีนะคะมาพร้อมกับกันสาดคราวนี้เรามาดูเรื่องของบอดี้ตัวถังและโครงสร้างของเจ้า D-Max คันนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าด้วยเรื่องบอดี้นะคะ โดยปกติแล้วจริงๆเนี่ยเรามีการรับประกันให้อยู่แล้วว่ารถทุกคันของเราเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ 100%แต่อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนละกันนะ ไม่ค่อยอยากจะแกะนะรถปีใหม่ๆเนี่ยทุกคนอ่ะดูแค่นี้คร่าวๆก่อนเนาะทุกคนดูได้เลยค่ะเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามนะคะ เท่ากันเป๊ะนะคะ สีเสือเงาเท่ากันเป๊ะไม่มีรอยเปื้อนไม่มีรอยป้านไม่มีรอยปาดแน่นอนค่ะทุกคนนะคะ ตัวถังโครงสร้างเนี่ยขออนุญาตเปิดให้ดูแค่ประตูเดียวนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่ประตูเดียวเนี่ยก็รู้แล้วแหละนะคะ ว่ารถเนี่ยมันมีพลิกคว่ำหรือเปล่าเนาะเพราะถ้าพลิกคว่ำมาสองข้างไงก็ต้องทำเหมือนกันแน่นอนค่ะบอดี้ตัวถังบางเดิมเฉียบๆเลยค่ะ จากโรงงานนะคะกับเจ้าคันนี้ค่ะเอาละค่ะสำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายก็สวยงามตามสไตล์ Isuzu D-Max DDI นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัว Blue Power เนาะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ หรือว่า 1,900 ซีซีค่ะ คราวนี้มาดูกันที่บริเวณแม็กไลเนอร์ด้านหลังบ้างดีกว่ากระบะเนี่ยดูง่ายมากเลยนะคะ ว่าใช้รถเนี่ยเหมาะสมกับเลขไมล์หรือเปล่ารถคันนี้เลขไมล์20,000 เพราะฉะนั้นทุกคนดูได้เลยค่ะ บริเวณแม็กไลเนอร์ต่างๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วน อะไรใดๆให้กวนใจเลยนะคะบริเวณน็อตด้านข้างตรงนี้ก็ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดไม่เคยเปลี่ยนฝาหลังไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนนะคะไปดูกันที่บริเวณด้านในนะคะเจ้าตัว D-Max 1.9 DDI ตัว S คันนี้กันดีกว่าว่าด้านในไมล์ 21,000 แล้วจะเป็นยังไงแล้วมีอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้โบพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในห้องผู้โดยสาร Isuzu D-Max 1.9 DDI ตัว S นะคะเครื่องยนต์ 1,900 C Cab Auto ที่ทุกคนตามหานะอันนี้เขาก็มีในส่วนของตัววัดรอบมาให้แล้ว 1 ตัวนะคะติดไว้ตรงนี้นะคะทุกคนนะคะก็เพิ่มในเรื่องของการดูอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนเนาะเจ้าของเก่านะจริงๆ D-Max เนี่ยมันเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่หลายๆคนเอาไปแล้วก็เอาไปตกแต่งอย่างงู้นอย่างนี้เพิ่มเติมก็คือแล้วแต่สไตล์คนชอบเพราะว่ามันดูแลง่ายนะคะแล้วก็ maintenance ง่ายนะคะแล้วก็เข้าสู่ได้ทุกที่ทั่วประเทศแล้วก็ช่าง Isuzu ตอนนี้คือเยอะไปหมดเลยและทุกคนซูมมาดูนี่เลยค่ะเลขไมล์คันนี้ค่ะเลขไมล์นะเลขไมล์ 21,241 กิโลเมตรค่ะทุกคนค่ะกระบะแคปออโต้ปี 21 แท้ 21.21 หายากมากๆเลยสำหรับเลขไมล์แบบนี้ค่ะข้อดีของตัว 1.9 DDI ตัว S คันนี้นะคะก็คือเขามีในส่วนของระบบที่สมมติจอดติดไฟแดงใช่ปะแล้วแบบว่าคุณกดโหมดนี้ไว้อะแล้วเวลาจอดติดไฟแดงนานๆเนี่ยนะคะทุกคนมันก็จะรถก็จะดับอัตโนมัติให้นะคะเพราะว่าประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็มีระบบการเลื่อนถลายให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแบบนี้เลยถัดมาบริเวณคอนโซลกลางค่ะทุกคนถึงแม้จะเป็นตัว S ที่เป็นตัวเริ่มต้นของแคปออโต้ก็ต้องบอกว่าออกแบบดีไซน์มาได้อย่างสวยงามอันนี้หน้าจอ Android อันนี้เราแถมให้นะคะทุกคนนี่ก็ทุกคนก็สามารถดูได้ทุกอย่างเลยเป็นระบบทัชสกรีนเพราะฉะนั้นวันนี้จะฟินขนาดไหนทุกคนคิดดูได้รถไปใช้แล้วนะคะติดคาร์ซีทรูปบริเวณด้านนี้ลูกโตหน่อยก็จับนั่งด้านนี้ได้นะคะดู YouTube ได้ต่อบลูทูธได้อะไรต่างๆได้รับรองว่าบันเทิงทั้งครอบครัวนะทุกคนอ่ะคราวนี้ค่ะมาดูกันที่ในส่วนของตัวเกียร์อัตโนมัตินะก็ตามสไตล์ Isuzu เลยนะคะมีโหมดธรรมดาให้คุณเล่นเนาะแล้วยังมีในส่วนของระบบช่วยลงทางลาดชันนะคะตั้งแต่ตัว S กันเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแล้วนะคะว่าคุณออกต่างจังหวัดไปอะไรไปบรรทุกของหนักเอารถไปวิ่งงานอะไรต่างๆนะรับรองว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะมีทั้งเลื่อนถลายมีทั้งระบบช่วยลงทางลาดชันและเอฟเห็นอันนี้ด้วยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเอาไปติดไฟมาใหม่นะคะทุกคนค่ะก็จะมีสีสันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกเนาะอันนี้ก็เป็นแสดงในส่วนของความใส่ใจของเจ้าของเก่านะที่รักรถมากจริงๆเอาละค่ะเบาะเบิกก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะนั่งสบายนุ่มมากแน่นอนนะคะแล้วก็นั่งได้ทั้งคนตัวเล็กตัวใหญ่เลยนะสำหรับ D-Max คันนี้คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูกันที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังในแคปกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะอันนี้ก็คือนะคะบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังของเจ้าตัว D-Max 1.9 DDI ตัว S นะคะอันนี้ก็เป็น Space Cab เนาะพื้นที่ area เหลือเยอะนะคะนั่งสบายแน่นอนนะจริงๆอ่ะนะคะจริงๆนั่งได้ถึง5คนเลยนะคะหน้า2หลัง3นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ออกแบบตัวถังหรือด้านในมาก็ใหญ่พอสมควรแล้วพอมันเป็นแคปเปิดได้ทุกคนทุกอย่างมันก็สะดวกไปหมดแล้วเนาะมันไม่ได้เหมือนรถกระบะสมัยเก่านะคะที่แบบว่าต้องแบบโอ๊ยปรับเบาะหน้าอะไรอะไรไม่ต้องอันนี้มันเป็นแคปเปิดได้แล้วนะคะรับรองว่าสะดวกสบายกันทางครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปตอกย้ำความใหม่และความเจ๋งนะคะและอีกหนึ่งสิ่งที่จะยืนยันเลยว่าทุกได้คันนี้ไป ก็ไม่ได้แพ้ป้ายแดงเลยก็คือในเรื่องของสภาพห้องเครื่องแล้วก็ไปสังเกตกันว่า D-Max คันนี้ชนหนักมาหรือเปล่าไปดูเลยค่ะเรามาตอกย้ำความใหม่ความเจ๋งของ D-Max Space Cab ไอ้ D-Max นะคะตัว Space Cab หรือว่าตัว Cab Auto คันนี้ก็ดีกว่า ว่ามันจะเป็นไงตามมาดูเลยค่ะทุกคนค่ะมาจุดแรกเลยค่ะนั่นน็อตฝากระโปรงนะคะ มาดูได้เลยฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน Isuzu นะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างทุกคนไล่มาเลยนะ แก้มข้างซ้ายขวาไล่มาเลยค่ะ ไล่ไล่เลยคานหน้านะคะน็อตอะไรต่างๆ ทุกคนยังเดิมแท้โรงงาน Isuzu นะคะประเทศไทยและที่สำคัญดูนี่เลย และนี่ก็คือแผ่นเพจนะคะทุกคนทุกคนดูเลยแผ่นเพจเนี่ยมันจะถูกเลเซอร์มาเป็นแบบนูนเนาะเพราะฉะนั้นถ้ารถมันชนคานหน้ามันหนักๆแผ่นเพจตัวหนังสือมันต้องเบี้ยวอย่างแน่นอนค่ะ และคุณจะยิ่งมั่นใจมากกว่านั้นเลยค่ะ เพราะเรามีการรับประกันให้นะว่ารถคันนี้ของเราค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้100%อย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันมาในช่อง YouTube ของโบนะคะ และติดตามโบมาวันนี้ค่ะ เป็นแค่คุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้นะคะแคปหน้าจอคลิปนี้มา และสอบถามมาตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ บอกว่ามารับโปรโมชั่น YouTube จากโบนะคะ รับไปเลยค่ะกับโปรโมชั่นช่วยผ่อนสูงสุดนาน 12 เดือนค่ะ และที่สำคัญราคา D-Max ของเราคันนี้เริ่มต้นที่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเป็นเจ้าของ Isuzu นะคะ D-Max 1.9 DDI ตัว S แคปออโต้คันนี้นะคะรับรองเลยค่ะ อย่างที่บอกย้ำกันอีกหนึ่งรอบเลย ถ้าไปออกป้ายแดงต้องรอรถกี่เดือน แต่คันนี้มีรถให้คุณใช้งานให้คุณทำมาหากินได้เลย แล้วถ้าไปออกป้ายแดงค่ะ ไม่อยากดาวน์อยากดาวน์น้อยใช้เงินหมื่น20,000คุณจะไปเจอดอกเบี้ยที่ 4-5 บาท 6 บาท 7 บาท แต่คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษแค่ 2.79 เท่านั้นค่ะ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้ยังไงก็คุ้มกว่าเห็นๆนะคะ และออกได้ทุกอาชีพอย่างแน่นอนค่ะ รับเหมาก่อสร้างขายของนะคะ อาชีพอิสระอะไรต่างๆ ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายอย่างแน่นอนค่ะ และโปรโมชั่นค่ะ รับไปเลยสำหรับโปรโมชั่นช่วยผ่อนสุดๆนาน 12 เดือน หรือใครที่บอกว่าปีแรกอยากเอารถไปทำมาหากินอยากเลือกรับโปรโมชั่น 0% 12 เดือนก็ได้นะคะ มาคุยกันได้หมดเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้บอลและเจ้าดีแม็กคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ